สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ KruArm ในชั่วโมงพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่และการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็จะเรียนเรื่องของการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์นะครับ ซึ่งตัวอย่างของการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ KruArm ก็ยกตัวอย่างมาสามรูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง การขว้าง สอง การรับ และ สาม การเลี้ยงนะครับ โดย KruArm ก็จะมีวิดีโอนะครับ ช่วยสอนให้พวกเราได้ฝึกปฏิบัตินะครับ แต่ก่อนที่จะไปฝึกปฏิบัตินะครับ ให้พวกเราเตรียมอุปกรณ์หนึ่งอย่างนะครับ ที่สามารถ ใช้ในการขว้างหรือโยนได้ และไม่เกิดการเสียหายนะครับ อย่างเช่น ตุ๊กตา หมอน หรือขวดน้ำนะครับ ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ เมื่อพวกเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลยครับ
การเคลื่อนไหวร่วมกับอุปกรณ์ การขว้าง การขว้างคือการปล่อยวัตถุออกจากมือโดยการบังคับด้วยมือ การขว้างเป็นทักษะที่ปฏิบัติควบคู่กับการรับครับ การขว้างแบ่งออกเป็น การขว้างเหนือศีรษะ และการขว้างมือล่าง การขว้างเหนือศีรษะมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ยืนหันข้างไปยังทิศที่จะขว้าง แขนที่จับวัตถุอยู่หลังลำตัว ก้าวขาตรงข้ามกับแขนที่จับวัตถุไปข้างหน้า หมุนสะโพกและก็ไหล่ไปข้างหน้า ถ่ายโยงน้ำหนักไปที่เท้าหน้า งอศอกแขนที่ใช้จับวัตถุและยกขึ้นเหนือหลังศีรษะ ปลายแขนและมือเคลื่อนไหวตามแขนที่ยกขึ้น แขนข้างที่ขว้างเคลื่อนไหวตามแรงผ่านร่างกายในแนวเฉียง การขว้างมือล่างมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ยืนหันหน้าไปยังทิศที่จะขว้าง ศีรษะและลำตัวนิ่ง สายตามองตรงที่เป้าหมาย มือถือวัตถุไว้ด้านหน้าลำตัว ก้าวเท้าฝั่งตรงข้ามกับมือที่ถือวัตถุไปข้างหน้า เหวี่ยงแขนที่ถือวัตถุผ่านแนวสะโพก โดยให้มือที่ถือวัตถุอยู่ด้านล่าง แขนข้างที่ขว้างเคลื่อนไหวตามแรงเหยียดตรง การรับ การรับคือการครอบครองวัตถุที่ส่งมาด้วยมือครับ การรับแบ่งออกเป็น การรับแบบมือล่าง และการรับแบบมือบน การรับมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ตามองที่วัตถุตลอดเวลา เท้าเคลื่อนที่และสัมพันธ์สอดคล้องกับทิศทางของวัตถุ ยื่นมือออกไปหาวัตถุ จัดรูปแบบมือให้สัมพันธ์กับทิศทางและขนาดของวัตถุ งอนิ้วมือเล็กน้อยไม่เกร็ง จับวัตถุด้วยมือและนิ้วทันทีที่สัมผัสวัตถุ งอศอกเพื่อลดแรงกระแทก การเลี้ยง การเลี้ยงคือการควบคุมวัตถุให้อยู่ในการครอบครองโดยใช้มือหรือเท้าหรืออุปกรณ์อื่นใดพร้อมกับการเคลื่อนที่ของร่างกายแบ่งออกเป็นสองลักษณะ การเลี้ยงด้วยมือ และการเลี้ยงด้วยเท้า การเลี้ยงด้วยมือคือการใช้มือหรืออุปกรณ์ควบคุมวัตถุให้เคลื่อนที่ไปในตำแหน่งต่างๆ การเลี้ยงด้วยมือมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ยืนแยกขาย่อเข่าลงโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย กางนิ้วออกเพื่อสร้างพื้นที่สัมผัสในการควบคุมลูกบอล ผลักลูกบอลลงให้กระดอนสูงระดับสะโพก สามารถใช้มือทั้งสองข้างเลี้ยงลูกบอลได้ การเลี้ยงด้วยเท้า คือการใช้เท้าควบคุมวัตถุหรือลูกบอลให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆ การเลี้ยงด้วยเท้ามีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ เลี้ยงด้วยเท้าด้านในและด้านนอก เคลื่อนลูกบอลจากเท้าข้างหนึ่งไปสู่อีกข้างหนึ่ง เคลื่อนไหวแขนเพื่อช่วยในการทรงตัว ศีรษะไม่ก้ม สายตามองรอบ รักษาสมดุลของร่างกาย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะครับจากวิดีโอนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับได้นำทักษะทั้งสามทักษะเหล่านั้นนะครับ ไป ฝึกปฏิบัตินะครับกับ ผู้ปกครองหรือกับ พี่กับน้องของเรานะครับกับเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นการเสริมสร้างนะครับในด้านของการใช้กล้ามเนื้อนะครับในการคาดคะเน นะครับและในการ เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ในสัปดาห์นี้ครูอาร์มก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ